สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
อยู่ดีสบายเนาะออหนุ่มเมืองยศ
ครับโอ้โทรศัพท์มีปัญหาตัวครับมันน่า
มันเป็นจังไหนล่ะ
ทั้งยาก
โอ
มัน้คันผมบ่อยู่กับที่มันมันโทรบ่ได้เพราะว่า ผมเปิดหน้าจอบ่ได้ปุ่มมันเสียคือได้บุ
โอ้ โอ้ ค่ะ โอ้ยเนาะ
คันผมบอกนอกพื้นที่บ่ได้คันคันผมอยู่นี่กำลังชาร์จอยู่นี่ถอดเครื่องชาร์จออกมันจัง มันจังเห็นภาพเป็นอย่างนั้นนะ
อืมมันปานนั้นพุ่นจ้ะอาการมันคือหนักแท้เนาะโทรศัพท์นี่เนาะ
<laughs> ถ้างั้น ดำหน้าเขาก็นี่เขาก็แล้ว
เอาได้ดำติ
ฝนตกกูเมื่อ
โอ้ ค่ะดำเอาติจ้า
บ้านละมันน้ำท่วมเลยดำนี่ครับก็มาช่วงนี้
โอ้
ยากว่าแห้งต่อ
จ้าและ
แต่ว่าแล้วแล้วล่ะครับพอดีแล้วฟัง
โอ้
สามสี่มือ
จ้าเก่งเนาะค่ะดำนาดีแล้วล่ะจ้าเห็นแต่คนเพิ่นว่านเอาบ่ค่อยเห็นไผดำปานใดแหมจ้า
บ้านน่ะผมว่าน่ะน้ำมาท่วมมันเลยเด็ดนี่ไป
อืมค่ะ จ้าเสียดายเนาะให้หกสามออกห้าสามอุ้ย
ครับ
จ้าแต่
ผมจัดไปหกสามมามือนั้น
อืม ค่ะ แต่เลขวิ่งก็ยังคงเดินดีคือเก่าเนาะยังบ่พลาด จ้า
ก็เดินไปตามหลักอยู่ที่ผมเอาไว้ถ่ายมันก็มาถ่ายอยู่
จ้า แม่นจ้าเพราะว่าเลขวิ่งก็
งวดก้อนว่างวดก้อนผมเกาสามไว้หนามันก็ ไปอยู่หลัก สิบ
แม่นจ้ะถือว่าเดินไปตามสูตรเนาะแต่ว่าจับคู่ก็พลาดแต้มหนึ่งเสียดายหลาย
ครับ ครับ
หมานบ่ล่ะทางนั้น
มันเป็นยังไงดอกดวง ว่าครับผมจัดหกสาม เม็ดเดียวเลยมือว่านมือก้อนมือวันที่สามสิบเอ็ดนะ
อืมเอาปานนั้นล่ะถือก็ถือตุ่มอยู่เด้เนาะคันบ่ถือก็
คือกระถือใจไปเลยผมว่าให้ไปหกสามนะเพราะว่า อันนี้เนี่ยแชมป์ชนแชมป์มันเนี่ยเห็นว่าผมส่งให้เบิ้ง
จ้าอืมสุดยอดเลยเนาะแต่ว่าเลขวิ่งนี่ผู้ใดทุนหลายนี่แล่นนี่ได้เงินแท้เนาะ
ครับแล้วว่ามีช่องเพิ่นไอ้ที่แดงเพิ่นกำลังจับชนกันอีกงวดที่มานี่แชมป์ชนแชมป์นี่
อืมเพิ่นจะ
ระหว่างระหว่างของผมกับของไอ้ แปะปกสลากเขาเจ้าสี่สิบสามงวดของผมสามสิบเอ็ดงวด
อืม หาลองชนกันเบิ่งว่าเป็นจั่งใดแม่นบ่
ครับชนกันแล้วว่าหันของคนได้สามของคนสามกับสี่ของผมนั่น ครับ
อืม
ว่าหันหกกับสาม
จ้า จ้า
ไปชนกันที่เลขสาม
โอ้ค่ะงวดนี้เฮา
งวดก่อนงวดที่ผ่านมางวดก่อนนี่ของผมมันมันเจ็ดกับสาม
จ้า จ้า
ไอ้สามกับเจ็ดเนาะบานนี้ของของเพิ่นนั่นศูนย์กับเก้ามันก็เข้าสามศูนย์เนี่ยว่าพระเจ้า
จ้าอืม
ไปจับตามองระว่างนี่ล่ะ
โอ้จับชนกันนี่จั่งใดก็ได้แท้
ครับว่าหันมันมันมันเป็นเลข ไปน้ำกันมันเป็นเลขชนกันนะมันเป็นของเพิ่นก็มีสามเหมือนกันของผมก็มีสามนะ
ๆจ้าอื
มันเลยจับกันได้ผมเพิ่นก็ไปยิงไปที่หกสามหกสี่แล้วว่าหัน
ม จ้า มันผัดออกหาสามเสียดายเนาะ
ครับ
อืมจั่งซี้ล่ะเลขอะ
แต่ว่าโอ้ย เอฟ ซี โทรมาบางทีผมก็ตอบบ่ทันตอบบ่ได้เพราะว่า คันคันหมายความว่าคือคันเพิ่นโทรเขามันมันก็สิมีหน้าจอมันก็สิขึ้นอยู่
จ้า
แต่คันคันผมบ่ได้รับผมสิโทรกลับผมต้องแล่นหาเครื่องชาร์จ
โอ้ค่ะมันต้องเป็นไปจั่งซั้นแม่นบ่มันคือห่างคักแต่หึ
มันจักมันหลายสายพอว่า
โอ้ยมันหลายคักโพดแล้วว่าอันมันเต็มแล้วว่าเคียงมันก็เลยเออเลยแล้วว่า
ครับ
จ้าแต่ว่ามื้อ
ว่าสิถือเลขซื้อไม่ใช่ว่า
โอ้ยให้ถูกนำแหน่เด้อสิซื้อให้ใหม่เนาะ อืมเอามันก็คักโพดเว้ยเนาะต้องแล่นหาสายชาร์จเนาะวันนี้ก็คนในไลน์ก็หลายแม่นบ่ล่ะอืม
ครับ ครับ แม่นครับ
จ้าอันมื้อนี้เฮาสิปล่อยเลขวิ่งหรือสิเลขจับคู่นี่ได้บ่จ้า
เอาเลขวิ่งก่อนครับปกติผมทานไอ้ที่แดงเอาไปแต่งภาพอยู่บันเพิ่นมือขึ้นนี่มัน
อืม
ส่งไปตั้งมือขึ้นเมื่อวานนี่แหละมันจังว่าส่งขึ้นมาใช่ไหมผมก็เลยเอานี่รถ
อ๋อค่ะเอาเลขวิ่งก่อนเนาะกะซั่นเนาะ
ผม นะครับ
จ้า วิ่งวิ่งบนรางคือเก่าเนาะ
ครับเป็นนักไปที่บนครับ
จ้าหนัก
เน้นไปที่บน
ค่ะแต่ว่ากันล่างไว้เนาะ
ครับ
จ้า วิ่งบนกันล่างในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกหกเนาะ
ครับ
จ้า
สำหรับงวดนี้นะครับผมให้แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับทั้งช่องสาวบรรณานะครับวิ่งไปที่ ศูนย์กับสองนะครับ
ศูนย์กับสองอืม
ศูนย์ขึ้นก้อนเนอร์สาวบรรณา
จ้า กันศูนย์ขึ้นก้อนนี่หมายถึงหลักสิบสองอยู่ไทยแสดงว่าหลักหน่วย
แม่นครับ ครับ ครับเอาเอาจับเป็นแบบนั้นเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นติดตามเพิ่นเพิ่นที่ได้เข้าใจนะ
เพิ่นรู้ เพิ่นรู้อยู่แล้วเนาะจ้า
ผมก็ ครับผมเห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เดี๋ยวที่เพิ่นนี่อยู่
จ้า
ผมก็เบิ่งคอมเมนต์สาวบรรณาอยู่ผมก็ว่าฮึว่า
ค่ะ
พอดีผมก็เลยว่างคอมผมมานั่ง พอดีพักผ่อนก็เลย เห็นไลน์มากอะได้โทรกลับหาครับ
แม่นจ้ะเพราะว่า เอฟ ซี ผู้ลางคนเพิ่นก็เอาเลขไปเรียนเอาหรือว่าเพิ่นอาจสิเอาไปจับใส่กับที่อาจารย์ที่แม่นแม่นกับกับสำหรับเลขวิ่งเนาะเพิ่นก็สิไปจับใส่กันจังซี่แหมจ้ะ
ครับ
ถ้าพูดถึงว่าซื้อตรงๆบ่ได้กลับนี่ก็ประหยัดต้นทุนอยู่เด้จ้ะตามหลักนะ
แม่นครับ
แม่นค่ะ
ครับ
ประหยัดได้หลาย
ครับมันได้ตัวดีมากมันเก่าไปตามนั่นแหละครับเป็นเน้นเน้นเป็นตัว แนวนั้นแหละแต่มันมันไปคือเตามัน
จ้ะแต่ว่า
ก็เอาสองไว้ท้ายเอาศูนย์ไว้หน้า
จ้ะก็ตามนั้นเบิ่งออกก็คือศูนย์นี่อยู่หลักสิบสองนี่สิอยู่หลักหน่วยเนาะ
ครับ ครับ
แต่เน้นไปที่บนกันล่างเพราะว่าบางเทื่อมันก็แล่นลงล่างน้อยเที่ยสิสิแล่นลงล่าง
ครับ มันเล่นลงรางครับ
จ้ะ
ประมาณหกเดือนเหรอใน
อืม
สามสิบเอ็ดงวด
ภายในสามสิบเอ็ดงวดนี่เดินดีอยู่ว่าเซาเนาะยังบ่หลุดเนาะ
ครับ
เลขวิ่ง
ไปอยู่นะครับแต่ซื้อถึงแต่ว่าหลุดก็ลงรางลงรางแค่หกงวดตามที่เช็คมาเนาะ
จ้า
ลักลอยแต่มีเนี่ยลักลอยก็ลัก สิบแล้วลักลอยก็ลักหน่วยมาน้ำกัน บางเทื่อกันไปถึงบานทั้งสองโต
จ้า ค่ะอืม โอ้ยศูนย์นี่มันก็จังสิเดินดีถึง
แต่ว่าว่าผมว่าตอนพ่อก็เห็นโพได้เลขศูนย์งวดนี้
งวดงวดว่าหันอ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 ันบ่มีศูนย์เนาะงวดนี้มันสิมาอีกตีเว้นงวด
ครับ ครับพ่อก็เห็นครับ
อืม
เพราะว่าเห็นลงโตที่เลขศูนย์ครับ
อืมจ้ะเห็นบ่มันสิมาลอยมางวดนี้อีกล่ะจักสิศูนย์หยังทนละแต่ก็
ครับ
สิรอเบิ่งว่าทางอหนุ่มเมืองยศสิจับให้ศูนย์หยังก็รอเบิ่งเลขชนแชมป์หรือว่าอันได้จังใดแล้วก็ทักมาได้เด้อจ้ะคันว่างแล้วสิโทรหา
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าแม่นว่าค่ำมานี่ คือสิบ่คือแต่ว่าช่วงเช้าหรือช่วงเที่ยงนี่ก็สิได้เว้ากันอยู่จ้ะเพราะว่าก็ยากหลายคือกันหลายแนวหลายอย่าง
ครับ ครับ
ค่ะบัดนี้ก็ช่วงนี้ฝนตกอันนี้ฝนยังตกอยู่เด้จ้ะเนี่ย
ครับบางหันเพิ่นกระทั่งอีกช่องนึงเพิ่นขอเล่าเลขเล่าผมเป็นหยังก็เป็นหยังไงว่าผมว่าโหขึ้นยากแท้ผมเลยหยุดหน่อยแล้วเลขเล่าผม
บ่ไหวเนาะ
<laughs> มัน กุมมือโพดมันเป็นยังไงล่ะ มันบางทีก็ฆ่าลูกฆ่าหลานนำ
แม่นจ้ะเทิงเฮ็ดเวียกไร่นานำเนาะอืม
ผมก็ทั้งยากหน้าบางหัน
จ้ะอันมันบ่เป็นง่ายๆเนาะสูตรหวยคำนวณซั่วสิคิดซั่วสิลบตัวนั้นอันดับตัวนี้บ่ดับ
ครับ บัดนี้ถ้าเฮาคิดบ่คิดคักเฮานั่งเฮ็ดไปก็ไปตามนี่นะบ่ได้คำนวณนั่งคักบางเทื่อมันก็พลาดไปผู้เขาเจ้าไปลงทุนเขาเจ้าก็เสียนะผมว่าก็เลย
อืม เบิด มิ
ปกติก็ถ้ามีเวลาว่างผมก็เฮ็ดให้ได้อยู่เพราะว่าผมไปลงลาวงวดก่อนนี่งวดมันออกสองศูนย์ผมก็ฟันเม็ดเดียวเลยสองศูนย์บัดมันหลังแข่งขันมันก็มางวดที่สองก็มาเข้าเจ็ดแปด
อืม จ้ะ
งวดต่อมานี่พลาดงวดที่สามนี่งวดที่สี่เข้าอีกแล้วว่าผมเลยมาตั้งแต่คันยุดกับแฟนครับ เอฟ ซี กับเพิ่นว่าผมเล่นโตคันสี่เนาะผมก็
จ้ะ
คือเวลาผมบ่อยว่างคือนี่ล่ะ
จ้ะ มันก็หลายแนวหลายอย่างเข้าใจอยู่เนาะค่ะ มันบ่แม่นง่ายๆค่ะ
ครับ
เข้าใจอยู่แต่ว่า
ครับ
ถ้าแม่นโทรไปรับแสดงว่าว่างคันบ่รับแสดงว่ายาก หรือว่าโทรศัพท์ร้าง กดรับบ่ได้ประมาณนี้ให้เข้าใจเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ก็ให้ติดตามช่องไว้เนาะก็ตามนั้น
ครับ ครับผมก็บอกว่าติดตามทางช่องหลักๆผมสาวบรรณาเนี่ยอาทิตย์เนี่ยมันที่ช่องหลักไงที่เคย
จ้ะไอ้ที่ แม่นจ้ะ
อยู่นำกันมาแต่ว่าก็มีช่องน้อยเพิ่นติดต่อผมเข้ามาอยู่ดอก
จ้ะ
ไอ้ทางกรุงเทพเนี่ยก็สองสามช่องครับช่องนี้ช่องน้อยๆดอกเพิ่นก็แฟนคลับ
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นก็บ่ทันหลาย
จ้ะ
นะครับเพิ่นก็ติดตามผมตลอดที่ช่องนี้นะครับ
ค่ะ ถ้าแม่นว่าผู้ใดอยาก
เพิ่นคันบ่ให้เพิ่นก็ว่าขอแหน่ครับผมผมก็จักสิว่านะก็บ่ได้แพงกันเนาะเพิ่นช่องใหญ่เพิ่นบ่ว่าบ่เป็นหยังดอกอยู่นำกันกินนำกันไปนี่ล่ะผมก็ว่าจังซี่ล่ะ
ค่ะ จ้ะแบ่งปัน แม่นค่ะแบ่งปันกันไปเนาะตัวเลขเนาะเฮาก็เป็นแค่แนวทางแม่นบ่ล่ะจ้ะแต่ว่าถ้าแม่นว่าผู้ใดอยากติดต่อทางอ่าอหนุ่มเมืองยศก็ยังเหมือนเดิมเนาะเบอร์โทรก็สิปักให้คือเก่า
ครับ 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 ครับ
จ้ะสอบถามได้โดยตรงใส่สัก
ครับคันรับได้แน่บ่ได้แน่ก็ช่วงนี้ <laughs> อภัยนะครับ
จ้ะเพราะว่าโทรศัพท์ห้าง จ้ะถ้าแม่นว่าถึงห้าร้อยคูณห้าร้อยเนาะซื้อเครื่องใหม่ให้แน่เนาะคักๆแหม
ครับ
ผู้ใดสายแล่นก็แล่นเอาหลายๆแหน่ผู้ใดทุนหลายเนาะจ้ะพอได้สุขได้หมานนี่เนาะ
ครับ
จ้ะก็เรียนก็เรียนแต่เทิงๆเนาะมันก็ทุนก็บ่ถือว่านั่นเด้ถ้าแม่นแล่นได้เนาะค่ะเพราะว่าลางนี่น้อยที่มันสิลงลางแม่นบ่
ครับแต่ว่าช่วงแลนมานี่มันก็นี่อยู่มันก็บางเทื่อมันก็เข้าไปทั้งสามทั้งบนทั้งล่างทั้ง
อืม
สามเด้งก็มีเนาะผมนี่นะงวดหกหนึ่งกันดิ
จ้ะ อืม จ้ะแม่นอยู่อืม
ก็เข้าไปกอดข้อกันไปหกหนึ่งอยู่ข้างล่างเหมือนข้างบนก็ยังมีหกอีกหกศูนย์ห้าบ่อย่างมันออกก็เลยสามเด้งเลย
จ้ะ อืมค่ะก็ตามนั้นเนาะผู้ใดสู้ผู้ใดมันก็อย่าลืมเด้อค่ะโทรไปหาได้เนาะค่ะทางอหนุ่มเมืองยศก็ได้ก็รอคือเก่าค่ะรอเลขวิ่งเอิ้นรอเลขวิ่งแล้วแล้วเลขจับคู่เด้อค่ะเด้อ
ครับไปยังอยู่กับแฟนคลับ เอฟ ซี คือเก่าแหละนะครับเพราะว่าก็เอาหันได้งวดที่ผ่านมาหันยากอีหลีครับยากยากครับ
จ้ะ จ้ะจ้ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แม้กระทั่งไอ้ที่แดงก็ไม่ได้คุยกันในทัพสาววันหน้าก็ไม่ได้คุยกันเลยนะครับอีกหลายๆช่องผมก็ไม่ค่อยได้คุยกันที่ต้องตัวเลขให้กันนั่งเว้าเองเนาะ
แม่นค่ะเข้าใจ จ้าเข้าใจค่ะ
ก็คิดว่า เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนยุ่นแหละเนาะครับเนาะแต่ว่าหันมันคือว่ามันยากเนาะสาววันหน้า
จ้าเข้าใจเนาะค่ะเอาฝากถึงพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี นะคะสันอหนุ่มเมืองยศสุดท้ายนี่
ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับที่เพิ่นติดตามอาจารย์หนุ่มเมืองยศมาตลอดนะครับงวดนี้ก็ขอให้แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับได้ยิ้มได้หัวกันทั่วหน้านะครับสำหรับผมอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะครับก็ขอให้ก็ขอลงไปทำนี่ก่อนเนาะครับเนาะ
จ้าพอกันคลิปหน้าเลขจับคู่เนาะ
เอาไว้คลิปหน้า
จ้าจ้า
จังพอกันไหมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าหวัดดีครับ
ค่ะ สวัสดีจ้า